สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พามาชมต้นไผ่เปร็งนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่เปร็งสุโขทัยนะคะ ได้มาจาก ย่าน้องไผ่นะคะ ตัวนี้ ทางสวนนำมาปลูกนะคะ วันนี้มาดูว่า ลำของเขานะคะเป็น ลักษณะยังไงบ้างนะคะ ข้อของเขา มีความถี่หรือยังนะคะ เพราะว่าตัวนี้เอกลักษณ์ของไผ่เปร็งก็คือเป็นไผ่ข้อถี่ ปล้องสั้นนะคะ นิยมไปทำไม้ตะพดค่ะตัวนี้ ลำของเขาจะมี เอกลักษณ์ ก็คือ จะอยู่ที่ตัวปล้องของเขาค่ะ จะเป็นไผ่ปล้องถี่นะคะ สวยค่ะ ตอนนี้ก็มีบางลำนะคะ บาง ต้น ที่มีความถี่แต่ก็ยังถี่ไม่มากนะคะ ปกติเปลือกเขาจะหุ้มไว้นะคะ กาบใบเขาจะหุ้มไว้ แต่ทีนี้มา แกะกาบใบออกนะคะ ดูว่า ปล้องของเขามีความถี่หรือห่างมากน้อยแค่ไหนนะคะ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ หรือมีข้อมูลอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไผ่นะคะ หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆค่ะ ติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ